สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ Bega cheese stick นะครับ ตัวนี้ Made in ออสเตรเลียนะครับแดนจิงโจ้นะจ๊ะ ก็นี่ครับเห็นไหมครับ ดูตามรูปก็จะมีรูปจิงโจ้นะครับ ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์จากนมนะครับ ดังนั้นใครแพ้นมก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะเนี่ยชีสที่มาจากออสเตรเลียนะครับปุ๊บนี่จ้า นี่ก็จะมีหมดหกแท่งนะครับ นี่แล้วแกะออกมานะจ๊ะตรึนตรึน แกะออกมา นี่นี่หมุนมันหมุนข้างบนนะครับ จึ๊ดจ้ะ อืช อืช ออกมาชีนี่จ้า นี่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  เห็นไหมครับ นี่สีขาวอย่างนี้เลย นี่ คราวนี้ดมกลิ่น โอเคนะ เฮ้ยกลิ่นชีสดีนะครับกลิ่นหอมชีสหอม โอเคมันกลิ่นชีสที่หอม คราวนี้ชิมรสชาติครับ อืม โอเค กินหมดแล้วรีวิวรสชาติได้ เขาบอกนะครับว่า เฮ้ย ชีสรสชาติดีมากนะครับ เฮ้ย ให้เนื้อนมนะครับที่ มีรสชาติดีนะครับ กินแล้วก็นุ่มนะครับ แต่นะครับไอรสชาติชีสอย่างเงี้ย พี่อั้นนะครับ ว่ามันเหมาะกับการกินที่เฮ้ยวางบนแครกเกอร์มากกว่านะครับ ไม่เหมาะกับการกินแบบเนื้อสัตว์นะ คือชีสเนี่ยถามว่าเรากินเปล่าๆได้ไหมกินเปล่าๆได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถเพิ่มรสชาติด้วยกันนะครับ วางบนแครกเกอร์นะครับ หรือบางครั้งกินกับเนื้อสัตว์เห็นไหมถ้าเกิดใครเคยไปตามภัตตาคารนะครับ หรือไปยุโรปเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยเขาเอาชีสนะครับ กินกับพวกแครกเกอร์ แล้วก็กินกับพวกแฮมนะครับ พวกไส้กรอกเงี้ย ตัวนี้นะครับ เข้ากับแครกเกอร์มากกว่านะจ๊ะ หรือใครจะกินเปล่าๆแบบพี่อันก็ได้นะครับ เพราะพี่อันก็สามารถกินเปล่าๆได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ย มันอาจจะเลี่ยนไปนะครับ แนะนำให้กินกับแครกเกอร์นะครับ เข้าเข้ากันมากเลย เข้ากันมากเลย โอเคครับไปเจอกันในคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดแชร์ด้วยครับ รวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หรือนะครับสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องพี่อันได้ครับ โอเคครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า